เฮ้ยเกมมาแล้วเพื่อน
ดูกูนะ
อยากลองตั้งกระจก mira อยู่นิ่งเหรอเพื่อนอยากลองอย่างนี้วะ
<laughs> เอ้ยแต่เราเคยเห็นคนมองไม่เห็นนะเว้ยเอาจริง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่
สาดมันเอาละหนึ่งหัวนะไอ้เหี้ย
มันโดน มันโดนกูล่อให้ยิงกันเองเนี่ย
เอ้ยอะไรอ่ะโดด
ตาย
เฮ้ยเฮ้ย
มีมีมีโลโลครึ่งนึง
แล้วกูใช้ปืนพกด้วย
ครึ่งนึงมันกูยิงมันไปครึ่งนึงมี สวยสวย
ล้ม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 ตายตายตาย
โอ้ยเฮียเคมอโอ้
สวยเพื่อนสวยเพื่อนไอ้สัสเพื่อนกูของจริง
เฮ้ยมันไม่เห็นกูสาเลบาตัวหนึ่งเตอร์
เหรอ
อะไรนิ่งไว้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 
เออสาเลบาตัวหนึ่ง
ไม่ได้ไม่
เต้ไม่ต้องรีบกดเพื่อน
โอ้ยโอ้ยมันยิงกูล้มมันเสียเวลามาฆ่ากูมันเสียเวลามาฆ่ากูมาฆ่ากูไม่ได้ตายปุ๊บปิด
กูดูกูดูกล้องอยู่กูดูกล้องอยู่
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูควรดิว่าไอ้เหี้ยมันมันมีสิทธิ์แพ้เนี่ยแล้วอะไร
ไอ้เต้มึงมึงมึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มึงต้องมึงต้องไปเล่นฝั่งนู้นละมึงมึงต้องไปเล่นฝั่งนู้นละ
มันตลกไอ้เหี้ย
ตลกว่ะ
ไอ้ อะไรวะ
ไม่เห็นไอ้เหี้ยมันเดินผ่านหน้าอยู่แบบเนี้ยตรงสไลด์ป่าเออ
มันเคาะด้านหน้าแล้ว
มุมมองที่มันเห็นดิวเป็นไงวะ
มันจะเห็นแบบเป็น สีไม้ไอ้เหี้ย
แผ่นดำๆเออ
ดูไว้นะดิวดูด้านหลังไว้นะดิว
ไอ้ปีเถอะ
มาโดน
เฮ้ย
เห็นไหมเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันอาจจะเห็นมันอาจจะเห็นมันอาจจะแค่แบบทำเป็นมิดโดนอาจจะเห็น
อุ้ย
ไม่หรอกมันไม่ทำหรอกมันไม่เห็นไอ้เหี้ย
เชี่ยนี่กระจกขึ้นเลย
เธอดูทางนู้นไปเพื่อนทางนี้กูจัดการเอง กูโซนอยู่กูโซนอยู่
ไม่แรมมาทำเหี้ยอะไรอ่ะ
กูปล่อยเมาส์ปล่อยคีย์บอร์ดเนี่ยอันนี้คือกูไม่ทำอะไรเลย
ห้องน้ำตัวนึงห้องน้ำตัวนึง
เฮ้ยกูกูจะรีมูฟใช่ไหมขยับแป๊บ อะไรวะ
หน้าต่างหน้าต่างไม่ต้องพลิกไม่ต้องพลิก
ไม่ต้องพีคปล่อยปล่อยปล่อยดิวจัดการปล่อยดิวจัดการ
ไอ้เลดเลดทีมคุกเลดทีมคุก
แล้วทีมคุก
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันเห็นปะน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ยิงไม่ยิงไม่ยิงไม่เห็นไม่เห็น
เฮ้ย
ไม่เห็นไม่เห็น
เฮ้ยไม่เห็นเฮ้ยมันไม่เห็น
เฮ้ยไม่เห็น
ควัน
ไม่เห็น
ควัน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 มองไม่
เต้เต้ มันไม่เห็น
ไม่เห็น
เห็นมองไม่เห็น
เต้โดดเข้ามาแล้วเต้โดดเข้ามาแล้วเต้โดดเข้ามาแล้วยิงมันไปไป
เดี๋ยวแล้วใกล้ใกล้
เจอแล้วตัวสุดท้ายเจอแล้ว
อีกสายหนึ่งอีกสายหนึ่ง
เอาเอาเอ้ยเตอร์เตอร์ไม่ต้องฆ่าเตอร์ไม่ต้องฆ่าเตอร์ไม่ต้องฆ่า
รอรอรอ
รอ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 
เตอร์ไม่ต้องฆ่า
รอรอมันเดินมารอมันเดินมา
เต้รอดมารอดมาเต้รอดมา
เตอร์เตอร์ไม่ต้องฆ่าเตอร์
เฮ้ยมึงมึงไปเล่นไก่ดิวเลยมึงไปเล่นไก่ดิวเลย
แป๊บนึงเราออกไม่ได้แล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออมึงนอนไว้มึงนอนไว้มึงนอนไว้ไม่ไม่
เกิดอะไรเกิดอะไรขึ้น
รอไว้รอรอรอ
มึงไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง
ไม่มีปล่อยปล่อยปล่อยอยู่นิ่งๆเลยปล่อยอยู่นิ่งๆเลยอยู่นิ่งๆเลยนิ่งๆเลยไม่ต้องทำเหี้ยอะไร
ว่ามันโดนแท็บ
ไม่ต้องทำแล้ว
เราไม่ยิงนะเราไม่ยิงนะเราไม่ยิงนะเรามีด
มันต้องโดนแท็บกู
แล้วตอนแรกมันเล็งเข้ามา
อย่างเดียวนะถ้ามันเข้าหา
มึงอยู่เฉยๆเตอร์มันเสียง
กูว่ามันยิงหัวกูซะแล้ว
เสียงมันมีเสียง
เดี๋ยวนี้เสียงเฉย
โดนกับดักตายเหี้ย
เจ็บอยู่
ไอ้สัตว์โดนกับดักเต็มเลยเหี้ย
ข้างนอกไปข้างนอก น่าน่าจะไปน่าจะไปฝั่งนู้นอะ
ไอ้ดิวมึงเปลี่ยนมุมดิมึงไปอยู่หลังเคาน์เตอร์ดิ
เอ้ยน่าจะ เข้าเข้าเข้าไอเตอร์เลย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยเหลือศูนย์ศูนย์วิค่อยวิ่งไปฟันมัน
ลอยเตอร์เลย เออนิ่งนิ่งเลยนิ่งแข็งไว้เตอร์กัดฟัน
เต้เราไม่มีไฟเต้
โอเค
เฮ้ย
มีไฟ
โคตร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีไฟ
โคตรใกล้อ่ะเฮียโคตรโคตรใกล้เตอร์อ่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ปฏิบัติการไอ้เหี้ย ปฏิบัติการ
เฮ้ย
อยากเห็นว่ามันเห็นดิวเป็นไงวะ
คือ มันมันจะเห็นเป็นแบบว่า